นี่จ้า ไปกินเลยนะ หอมหอม อืม หวานมากเลย สุกได้ที่แล้วหอม อร่อยมากเลยค่ะ เราจะพาเก็บฮารอน ฮารอนบ้านนี้หรือว่าที่เขาอู้ยเนี่ยมันกำลังสุกเลยจ้า เดี๋ยวเอาแต่ลูกสุกๆ raspberry raspberry นี่จ้า สุกได้ที่เลยจ้า อันที่ยังไม่สุกก็มีนะจ้า นี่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 เขายังไม่สุกนะ แต่ว่าเอาแต่ลูกสุกๆก่อนนะจ้า นี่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  ปีนี้มาจังหวะได้เลยค่ะ มาเก็บด้วยกัน นี่จ้า โอ้ยร่วง นี่จ้า นี่จ้า ของอร่อยเลย มานี่ เก็บใส่กระป๋องนี้ค่ะ นี่จ้า วันนี้วันเก็บผลไม้ป่าค่ะ มีเพื่อนๆหลายท่านมาหาเราเรายังไปหาไม่ถึงขออภัยจริง เดี๋ยวไปนะคะ กำลังทยอยไปจ้ะ นี่จ้า มันแล้งนะ ลูกเขาก็เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นี่จ้ะ ลูกเขาจะไม่ค่อยโตเท่าไหร่จ้ะ แล้ง ขาดน้ำ แล้วร้อนๆเขาก็เลยเหมือนจะสุกแบบแกนไปเลยค่ะ ดูทีเนี่ย เนี่ยค่ะ สุกแบบยังไม่พร้อมอ่ะ นี่ raspberry โห หอมค่ะ หอมมากเลย
เยอะเลยเยอะเลย
นี่จ้า เพื่อนๆดูดิ หูยนี่ ดูดูดู จะไม่อดใจได้ยังไง เลิกงานมาปกติก็ขาก็ล้าอยู่แล้ว แต่ว่า <laughs> คิดถึงผลไม้ป่า แพงนะคะในห้างอ่ะ แพงลูกเนี้ย ลูก raspberry เนี่ย แพงจ้ะ วิตามินก็เยอะด้วย ดูสิ โอ้ยร่วงเลยสุกเกิน นี่ เพื่อนเขาสุกอะ ร่วงเลยเราโดนหน่อยหนึ่งร่วงหมดเลย แต่ปีนี้โชคดีไม่ค่อยมีหนอนนะถ้าดูแล้วเนี่ย นี่จ้ะ มันมีเหี่ยวไปบ้างแล้วก็มีเนี่ยนี่ เรามาคราวก่อนเราไม่ได้แวะ เนี่ยจ้ะเพื่อนอุ้ยกำสเละเลย <laughs> สตรอเบอรี่ดูสิเนี่ย สุกแล้วจ้า สุกเยอะแยะเลย นี่จ้า เอาปนกับ raspberry ไปเลยเนาะ นี่ เพื่อนดูดิ สุกแล้ว นี่เยอะแยะเลย แดงเลยสตรอเบอรี่ นี่ นี่จ้า เยอะเลย เยอะเลย นี่สตรอเบอรี่ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้เอาในพง นี่อยู่ในพง พงหญ้า กำลังกินเลยจ้า เพื่อน อยากให้มาช่วยเก็บจังเลย ดูสิ โอ้ย นี่ นี่จ้าสตรอเบอรี่ป่า อร่อยอร่อยเยอะเนี่ยเยอะเลย เราให้ดู มองไปข้างล่างเยอะเลย
ราสเบอร์รี่เยอะเลย
ของอร่อย นี่จ้า ดูดิ นี่ เพื่อนดูสิ raspberry กำลังสุกเลย เต็มไปหมดเลยนี่ ดูดิ เนี่ยจ้ะ กำลังกินมากๆเลย raspberry ป่า ที่นี่เรียกฮารอน เป็นผลไม้ที่มีวิตามินเยอะมากเลย มีเยอะเลยจ้าเนี่ยเยอะเลยจ้า เขายังไม่สุกจ้ะลูกเล็กๆเขาขาดน้ำอ่ะยังยังเขียวอยู่ก็มีจ้ะ อุ้ยหลบอยู่ตรงนี้ต้นลูกใหญ่อยู่นะนี่นี่ก็ยังไม่สุกดีจ้ะ แต่มีช่อนี้สุก ถ้าสุกเนี่ยเราเก็บเนี่ยเขาจะหลุดออกจากขั้วเลยจ้ะ นี่จ้ะ อร่อย หอม แพง เนี่ย เนี่ยเขายังไม่สุกจ้ะ เนี่ย ยุงก็ตอมเรานะดูเลยนี่ เยอะเลยจ้ะ อันนี้เสียแล้ว นู้นนี่เราไม่เข้าไปแล้วมันเป็นพงมันรก <laughs> มีอีก เดี๋ยวให้ดู ตรงนี้ก็เยอะจ้ะเนี่ย เป็นพงเลยหนูข้างในหนูค่ะ เยอะเลย นะจ๊ะ เนาะ แดงอยู่ข้างในเนาะ เยอะอยู่จ้ะ แต่ไม่อยากเข้าไปมันมันรกจ้ะ รา raspberry นะคะ คงเอาแค่นี้จ้ะ เพราะว่ามันมันมันรก น่ากินเลยค่ะ แพงนะคะ นิดเดียวอ่ะ เป็นร้อยเลย หอมมากเลยจ้ะ เราไปกินกับเป็นอาหารเช้าเนี่ย กินกับเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะมีฟลิงงูมีพวก ขนมกรุบกรอบกินกับนม แล้วก็ผสมผลไม้นี่พวกนี้เข้าไปมีประโยชน์มากเลยจ้า